เหมือนกันนะคะ
บ้านหรือรถคะ
บ้านค่ะ
นาฬิกาหรือกระเป๋า
กระเป๋า
ลงทุนในหุ้นลงทุนในคริปโตหรือลงทุนในทองคำคะ
ทองคำค่ะ
ถ้าให้เลือกแบรนด์เนมอะไรสักอย่างเนี่ย Hermes Chanel Louis Gucci
Hermes ค่ะ
รถยนต์หรือแบรนด์เนมคะ
แบรนด์เนมค่ะ
สวนตลาดหรือตามเทรนด์
ตามเทรนด์ค่ะ
ทองแท่งหรือทองก้อนคะ
เหมือนกันนะคะ
ลงทุนเลยหรือหาจังหวะคะ
หาจังหวะค่ะ
ช่วงนี้เจอครูอิงได้ที่ไหนบ้างคะ
เจอกันวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้นะคะ ที่โรงแรม เจ ดับเบิลยู Marriott นะคะ อิงจัดคอร์สสัมมนาฟรีค่ะ เกี่ยวกับการเทรดทองคำนะคะ เป็นการเทรดแบบเซียนค่ะ ในคอร์สนี้นะคะ จะสอนพวกเราตั้งแต่การบริหารเงินทุนนะคะ แล้วก็การอ่านเส้นทางเดินกราฟ สอนตีโซนอย่างง่ายที่ทำกำไรได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราไปเจอกันนะคะ ไม่ว่าเราจะมีพื้นฐานแค่ไหนสามารถเรียนได้ทุกคนเลยค่ะ ไปเจอกันวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้นะคะ แล้วเจอกันค่ะ